สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจ๊ออนนะคะ วันนี้ก็เข้าโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายจริงๆนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนที่สิ่งที่ทุกคนรอคอยแล้วก็มีความหวังของแต่ละคนนะคะเอ่อมันก็คือความหวังของของของ อย่างคนอย่างพวกเราเนาะเรามันมันก็คืออย่างว่านะคะ การเสี่ยงโชคมันก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะคะ ยังไงเจ๊ออนก็ จะพยายามสรรหาบุคลากรหรือคุณที่มีคุณภาพดีๆ หรือพระอาจารย์ดีๆนะคะเอ่อ เอฟ ซี ขาวเอ่อคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ของปู่หางเดียวนะคะ ปู่หางเดียวส่งข้อความมาหาเจ๊ออนนะคะ เข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ปู่หางเดียวเอ่อ คลิปผ่านๆมาเจ๊ออนก็บอกแล้วนะครับ ตอนนี้เอ่อพระนะคะพระที่ดังๆหรือยังไงเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ห้ามท่านออกสื่อนะคะ หลายๆหลายๆพระอาจารย์ก็จะไม่ได้ออกสื่อนะคะ ก็นอกจาก พระอาจารย์บางคนก็เขาก็จะส่งไลน์มาผ่านไลน์คือจะไม่ออกจะไม่ออกสัมภาษณ์จะไม่ออกสื่อ แต่บางบางท่านก็ยังรั้นอยู่ก็ไม่เป็นก็อันนั้นก็นั้นก็เป็นสิทธิประโยชน์ของเขานะคะ แต่ พระอาจารย์ปู่หางเดียว ท่านส่งข้อความมาค่ะ ท่านส่งไม่ได้ แล้วก็ที่สายสายเจออนนะคะ ก็มีหลายองค์นะคะที่ ที่ที่ท่าน ช่วงนี้ท่านไม่ขอออกสื่อ แต่ท่านก็จะส่งตัวเลขมาให้นะคะ ปู่หางเดียวปู่หางเดียวส่งข้อความมาหาเจ้าออนนะคะ ให้แปดหนึ่งสี่เมื่อเช้าเองค่ะแปดหนึ่งสี่แล้วก็หกแปดนะคะ แปดหนึ่งสี่เลขบนนะคะแปดหนึ่งสี่เลขบนนะคะ แล้วก็ล่างหกแปดนะคะ ล่างหกแปดนะคะ ปู่หางเดียวส่งมานะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเจ้าออนโกหกนะคะ นี่นะคะ ปู่หางเดียวส่งมาเมื่อเช้าเอง นะคะ ส่งมาให้เจ้าออนเมื่อเช้านะคะ เจ้าออนก็เลย มาเป็นสื่อกลางให้ เอฟ ซี เนาะเพราะว่า เอฟ ซี เจ้าออนส่วนมาก ค่อนข้างจะ ตามสายปู่หางเดียวมาตลอด นะคะเจ้าออนก็ตามให้นะคะนี่นะคะ โค้งสุดท้ายจริงๆที่ปู่หางเดียวส่งมาเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้นะคะเช้าเมื่อเช้าเลยสดๆร้อนๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ลายมือปู่หางเดียวนะคะ งวดที่ เมื่อต้นเดือนเมื่อต้นเดือนปู่ก็ส่งมาให้เห็นไหมคะอันนี้ก็คำพูดของปู่ คำพูดของปู่ที่ปู่บอกว่า ส่งไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะอันนี้อันนี้ปู่ส่งมาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะปู่ส่งมาเมื่อเมื่อ เมื่อต้นเดือนเมื่อห้าปู่ให้ห้าเก้าตัวเดียว แล้วก็มีบวก มีบวกสิบแปดแล้วก็บวกสิบเก้าแล้วก็หนึ่งนะเจ๊ออนก็ ลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมานะคะ อันนี้ปู่ส่งมานะคะ ปู่ส่งมาเลย แต่เมื่อเช้านี้ก็ปู่มาเลยค่ะ นี่ค่ะ แปดหนึ่งสี่กับหกแปด นะคะ เอฟ ซี คนไหนถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอเอาไว้เนาะเจ้าออนก็เป็นเพียงช่องทาง เป็นสื่อกลางให้ เอฟ ซี เท่านั้นนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงก็ถ้า หรือมันพลาดหรือยังไงก็เจ๊ออนก็ต้องขอขออภัยขอขอกราบอภัยมาทณที่นี้ด้วยนะคะแต่ปู่หางเดียวก็ค่อนข้างที่จะออนเจ๊ออนก็ค่อนข้างที่จะโอ้มั่นใจนะคะในระดับหนึ่งเลยว่าปู่หางเดียวนี้นะคะแล้วก็มาอีกท่านหนึ่งเจ๊ออนขอฝากไปเลยนะคะเพราะว่าอีกท่านหนึ่งก็ส่งข้อความมาเหมือนกันเมื่อเช้าค่ะ ก็คือพามอ้วนค่ะพามอ้วนพามอ้วนก็เป็นบุคลากรที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพามอ้วนเป็นพระอาจารย์เป็นอาจารย์ที่คนหนึ่งที่เจ๊ออนมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนท่านให้มานะคะสองตัวสามตัวก็สองเก้าหกนะคะแล้วก็ สองเก้าแปดแล้วก็สองเก้าศูนย์นะคะบนนะคะท่านส่งมาเมื่อเช้าเองค่ะแล้วก็ล่างก็ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็แปดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาดูเอานะคะปู่หางเดียวส่งมาหาเจออนเมื่อเช้านี้เองเอ้ยพามอ้วนค่ะโทษพามอ้วนนะคะ เห็นไหมคะพามอ้วนส่งมา พามอ้วนส่งมามีสองเก้าหก สองเก้าแปดแล้วก็สอง สองเก้าศูนย์นะคะสองเก้าศูนย์แล้วก็ล่างก็ให้ห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้าแล้วก็ แปดเจ็ดนะคะสามตัวโต๊ดนะคะทางเห็นมาบนสามตัวโต๊ดนะคะ วิ่งล่างแปดตัวเดียวนะคะแปดตัวเดียวนะคะวิ่งล่างปู่ พามอ้วนให้แปดตัวเดียวนะคะ วิ่งล่างแปดตัวเดียวนะคะพามอ้วนให้มานะคะ เอฟ ซี ทันไหมคะ เอฟ ซี ทันไหมคะถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะพามอ้วนนะคะสองเก้าหกกับสองเก้าแปดนะคะแล้วก็สองเก้าศูนย์นะคะสามตัวโต๊ดนะคะวิ่งล่างตัวเดียวแปดนะคะพามอ้วนนะคะแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็แปดเจ็ดนะคะทันไหมคะ เอฟ ซี อันนี้ปู่หางเดียวนะคะนี่ปู่หางเดียวเจ๊ออนขอรวมเลยนะคะเพราะว่า จะได้เป็นคลิปเดียวกันไปเลยนะคะเพราะการทำ YouTube นี่ต้องประมาณ เจ็ดนาทีถึงแปดนาทีนะคะเจออนก็ไม่รู้จะพูดยังไงเจออนก็เลยเอามารวมกันเพื่อที่จะดึงเวลาให้ให้เวลามันได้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 ของรอบ YouTube นะคะ เอ่อ เอฟ ซี ขาเจออนก็ฝากช่องด้วยเนาะเจออนก็เพิ่งเดินเข้ามาสายยูทูบเบอร์ได้ไม่นานนะคะถึงแม้ว่าคนดูเจออนก็ยังไม่เยอะไม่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 เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะคน เจออนก็ค่อยๆจะค่อยๆเดินไปโดยที่จะพยายามให้มีคุณภาพช่องเจออนก็จะพยายามทำให้ช่องของตัวเองช่องของเจออนให้มีคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าตอนนี้คนยังไม่ค่อยดูเจออนมากก็ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเจออนก็เพิ่งมักเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะยังไงเจออนก็ฝากช่องด้วยช่องเจออนพารวยนะคะเจออนจะเดินสายนี้เลยไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยสนับสนุนนะคะสุดท้ายนี้เจออนก็หวังว่าพรุ่งนี้ เอฟ ซี ของเจออนจะมีข่าวดีกันทุกคนและปังๆกันทุกคนโชคดีนะคะ เอฟ ซี ค่ะโชคดีมากๆเจออนรัก เอฟ ซี นะคะโชคดีค่ะ